พร้อมนะครับ พร้อมแล้ว
ดำ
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 บิวกิ้นตอบถูกครับ
เสียงหนู
ไม่ใช่
คนเราเนี่ยนะ ผมจะบอกให้นะคนเราคนนั้นเองเขาไม่โกงกันหรอกเพราะว่าเราไม่ ม่วงเหลืองม่วงเหลือง เหลือง เหลืองไงงูเหลืองอย่างนี้เลย
กินได้อีกหนึ่งคะแนนอีกหนึ่งข้อถ้าข้อนี้บิวกิ้นชนะอีกพีพีไม่ต้องแข่งแล้วดีนะสีนี้มัน ลึกนะมันลึกนะ
ดำ
เฮ้ยน้ำ
น้ำเงินน้ำเงิน
น้ำเงินโอ้ยตอบไม่ทันเนี่ยโอ้ย
ข้อ4ครับเอาละครับ
เขียวเขียว
เขียวเขียวเขียว
โอ้โหเขียวถูกต้องพีพีได้ไปข้อนี้ครับ
ตอบไม่ทันนะพี่นะ
ไม่ทัน เอาละครับข้อสุดท้ายตัดสินนะครับ
ฟ้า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 
ไม่เห็นไงอ่ะยังไม่เห็นเลยเนี่ย
พี่ปาล์มบอกพี่ปาล์มบอกแน่เลยพี่ตากล้องพี่ปาล์มบอก
พี่โกงโมครับ
ขอโทษนะขอโทษนะผมอ่ะเล่นเกมสุจริตคุณอ่ะมัวแต่จะมาโกงสังเกตข้างๆ